สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้สาวนางมากินข้าวนอกบ้าน วันนี้เสนอเมนูผัก <laughs> กินปลา อันนี้น้ำพริกกุ้งสด อืม แล้วก็ต้มยำ เดี๋ยวจะดูให้ดู ต้มยำมะพร้าวอ่อน ต้มยำปลา กินเลยดาเลย
Lekker, you eat already.
Yeah.
Yeah. Made some soup already, only soup.
Only soup okay.
Because it's a little bit pit, but I have to get used to it. It's gone quick.
เพิ่นจะกินแต่น้ำต้มน้ำซุป
Lekker man.
อร่อยมากทุกคนร้านนี้มารอบที่สองแล้ว มาอยู่ป่านะจ๊ะ เนี่ย อืม
We eat early, but
แม่
mm, no good, eh? Mm.
ครับ ขออนุญาตใช้มือ <laughs> กินอยู่ป่าไม่มีคนเห็น อืม ต้มยำ
Lekker?
อร่อย อืม อร่อยอะ
Yeah, the soup is good here.
ต้มยำปลามะพร้าวอ่อนทุกคน
Oh, pit.
ลอง
<coughs> No pit. No, not wrong. But it's a pit, but short, you know.
อืม
Lekker man. Ah, God, look, she lay down.
อะไร ลูก
Look, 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 look the leg.
อืมอืมอืมแซ่บพี่น้อง
How can it be, and I have this spot? Hmm? I mean,
My people, I'm here. โอเคทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า